นี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับปล่อยอยู่ในแปลงหญ้าแบบ เลี้ยงแบบวัวทั่วไปเลยครับ
ครับโอ้โหดูครับสวยมากครับผม
ตอนนี้ก็ท้องอยู่ครับท้อง อีฟองเซอร์ครับ
โอ้โห
ใช่
นี่ครับ
ตัวหลังนั้นก็มาจาก L2 ครับ
โอ้โหมาจาก L2
ครับ
โอ
ตัว้แดงทางโน้นนะครับ
เขาอายุกี่ปีครับตอนนั้น
อันนี้ก็เป็น
สนับสนุนโดยน้ำสวัสดิ์ฟาร์มอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์จำหน่ายกากเบียร์กากถั่วเหลืองฝุ่นข้าวโพดปลีกส่งมีบริการส่งทั่วประเทศ อันนี้ก็เป็นเช็คเกอร์ของน้องนะครับผม นี่ขนาดเช็คเกอร์ยังตัวบักเอฟเลยครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่ เอาละครับ นี่เขาเดินมาหาเลยครับอย่างตัวที่เดินมาหานี่ครับผม
อันนี้เป็นซัน87ครับ
โอ้นี่ครับผม
ลูกเขาก็ นู่นครับ
นี่ครับดู
อันนี้ก็จะเป็นบีมาเตอร์นำเข้าครับ
ครับบีมาเตอร์นำเข้านะครับนี่โอ้โห
อันนี้จะเป็นวัวของลิซซี่ครับ ใช่อันนี้มาจากฟาร์มลิซซี่ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ครับปล่อยอยู่ในแปลงหญ้าแบบ เลี้ยงแบบวัวทั่วไปเลยครับ
ครับโอ้โหดูครับสวยมากครับผม
ตอนนี้ก็ท้องอยู่ครับท้อง อีฟองเซอร์ครับ
โอ้โห
ใช่
นี่ครับ
ตัวหลังนั้นก็มาจาก L2 ครับ
โอ้โหมาจาก L2
ครับ
โอ
ตัว้แดงทางโน้นนะครับ
เขาอายุกี่ปีครับตอนนั้น
อันนี้ก็เป็นประมาณ20 เดือนนะครับ
โอ้ค่อนข้างตื่นนิดนึงนะครับผม
ครับ
สวยมากครับโอ้โหดูครับ
วัวอยู่ในแปลงหญ้าแล้วครับ
ตัวเบลอเลยครับโอ้โห น้องเอามานานยังครับตัวนี้บีบนี่ครับ
บีบเอามาประมาณปีกว่าแล้วครับพี่ใช่ครับปีแล้วครับ
โอ้โห
ก็จะเป็นสัตว์ตัว L2 ครับ
ครับครับ สองตัวนี้เอามาแพงไหมครับ
ตอนผมเอามาไม่แรงตัวละ400,000ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โหนี่ยังไม่แพงนะ
แต่ทุกวันนี้เขาว่ามันขึ้นครับ
ครับ
ใช่
โอ้โหดูครับเดี๋ยวเขาจะเดินไป
แล้วก็อยู่อันนี้ก็จะเลี้ยงในแปลงหญ้าตลอดครับ
ครับครับ ก็คือเลี้ยงแบบเมืองนอกนะครับเมืองนอกเขาก็เลี้ยงแบบนี้นะครับนี่
ใช่ครับผมก็ไม่ถ้าพี่ไม่มานี่ผมไม่ได้มีโอกาสเดินมาถึงนี่ <laughs> มาไม่ค่อยเจอปกติเคาะเรียกอยู่หน้าประตูมันก็เดินกลับคอกเองครับใช่
<laughs> อ๋อครับ ครับครับครับ วันนี้พาน้อง <laughs> เดินมาชมวัว
ใช่ครับ
นี่ครับ ก็จะมีพื้นที่ กว้างๆแล้วก็ มีบ่อน้ำครับมีสระน้ำแล้วก็เขาจะ หิวน้ำเวลาเขาจะเดินไปกินเองเนี่ยครับตอนนี้เขากำลังเดินไปกินน้ำเองนะครับผม
ใช่ครับ ลงน้ำในสระนะครับ
นี่ครับ
สามารถอยู่ได้ทั้งวันครับอยู่ใต้ต้นคอย
ตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยนะครับ <laughs> อยู่เมืองนอกนะครับ <laughs> แล้วเห็นบีฟมาสเตอร์เลยโอ้อยู่เมืองนอกแล้วเปล่าไม่ใช่นะครับ แล้วตอนเช้าเราให้เขาออกกี่โมงครับมาแบบนี้
ตอนเช้าผมว่าจะให้อาหารข้นครับตัวละ1 โลนะครับแล้วก็จะ
อ๋อ
ปล่อยแปลงออกมาครับ
ครับครับ
ประมาณ9 โมงก็ปล่อยแล้วครับเพราะว่าหน้านี้
อืม
น้ำค้างไม่ค่อยเยอะครับ
ครับครับ
ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นก็จะกลับคอกคืนครับ
อื
ก็จะไปกินแพงโกล่าแห้ง
ม ครับ
ใช่ครับ
อืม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 
แค่นั้น1 วันครับง่ายหน่อย
อันนี้ก็คือวิธี ของน้องครับในฟาร์มน้องครับที่เลี้ยงนะครับผม
ก็เลยใช้คนงานน้อยหน่อยครับเนี่ย
อืม คือเลี้ยงแบบธรรมชาติสบายๆนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ น้องตอนเช้าก็ให้กิน อาหารเป็นอาหารเม็ดหรือแบบไหนครับผม
ครับ ก็เป็นอาหารข้นทั่วไปนี่แหละครับอาหารเสริมเขาบ้างเงี้ยครับใช่ครับ
ที่ให้กิน อืม ครับครับ
กินอาหารข้นเสร็จ
ครับ
ที่ฟาร์มจะใช้ของ CK ครับ
อืมพอเสร็จจากอาหารเสร็จแล้วก็น้องจะปล่อยมาแบบนี้นะครับผม
ครับ
ให้เขา เดินหากินเองหรือวัวได้ออกกำลังกายด้วยครับผม
ใช่ครับแล้วก็จะมีเช็คเกอร์อยู่ด้วยตลอดจะดูว่าตัวไหนเป็นสัตว์ไม่เป็นสัตว์อะไรเงี้ยครับใช่
ครับ เช็คเกอร์น้องก็ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ
เป็นลูกผสมบราหมันครับ เกอร์ ใช้งานดีครับขยัน
<laughs> น้องเบียร์ครับ น้องเบียร์ฟาร์มใหญ่ๆแบบเนี้ยเรามีวิธีจัดการบริหารฟาร์มแบบไหนครับผมที่ฟาร์มน้องครับผม
ที่ฟาร์มผมก็จะเน้นให้สะดวกกับคนเลี้ยงครับ
ครับ
ให้คนเลี้ยงทำงานสะดวกไม่เหนื่อยเยอะครับเห็น
อืมครับอย่างเช่น
ใช่ครับ อย่างเช่น
เราครับ
เรื่องการตัดหญ้าเรามีแปลงหญ้าใช่ไหมครับการไปตัดหญ้าเราก็จะมี
ครับ
เป็นรถช็อปอะครับใช่ครับ
อืมครับครับ
ไปช็อปเลยครับไม่ต้องใช้คนตัดอะไรครับเราก็ทำแปลงหญ้าเราให้มันเข้ากับเครื่องจักรเราอย่างเงี้ยครับใช่
อืมครับครับ
ให้เครื่องจักรเราทำงานได้ครับ
อืม
ถ้าอย่างหน้าฝนที่บ้านผมวันไหนฝนตกลูกน้องไม่ต้องออกไปตัดหญ้าครับหยุดเลยจะใช้เป็นแพงโกล่าแห้งมาเลี้ยงแทนครับใช่ครับ
ครับ อ๋อ
แล้วก็จนให้ดินแห้งครับถึงจะเอารถช็อปหญ้าสดมาให้เขากินอย่างเงี้ยครับใช่
อืมครับครับ
แต่ถ้าฝนตกนี้ก็คือหยุดเลยไม่ต้องไปครับ
ครับ
เพราะว่าจะทำให้แปลงหญ้าเรา มันเป็นรอยล้อรถอะไรเงี้ยรถเครื่องไปทำงานลำบากครับใช่เวลารอบต่อไปเราก็ไปตัดมันก็จะเละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับครับ
ใช่ครับ
อืม
ที่นี่ที่ฟาร์มเราจะใช้หญ้าแพงโกล่า 100% เลยครับไม่มีหญ้าอื่นเลยครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เราใช้วิธีอัดเหมือนฟางนะครับเป็นก้อน
หญ้าแพงโกล่า
ครับ
ที่ฟาร์มก็ เวลาหน้าฝนนะครับมันกินไม่ทันหรอกครับใช่เราก็จะใช้การเป็นถนอมอาหารนะครับก็คืออัดไว้ทำเป็นก้อนไว้ทำเป็นหญ้าแห้งไว้อะครับ
ครับ
ใช่เอาไว้ให้กินเนี่ยครับถึงหน้าแล้งก็จะเก็บสต็อกไว้ในโกดังเนี่ยครับ
อืมครับ
ใช่ครับ ให้ถึงหน้าแล้งครับใช่ ก็จะเน้นเก็บเพราะหน้าฝนครับเพราะว่าบ้านเราอีสานครับไม่ หาน้ำมาลดลำบากครับแล้วพื้นที่ก็แถวบ้านผมมันต่างระดับเยอะครับมันไม่สามารถ
อืม อืมครับ
เป็นนาผืนเดียวได้อะไรเงี้ยเป็นคนาขั้นบันไดเลย
อืม ครับ
ก็เลย ลำบากต่อการเอาน้ำมาลดครับ
อืม
ก็เลยต้องพึ่งเนี่ยครับน้ำฝนอย่างเดียวครับใช่ครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเยอะปุ๊บเราก็พยายามตุนเก็บไว้เยอะๆครับใช่
อืมครับครับ
ในการที่เราจะเลี้ยงวัวนะครับ
อย่างหลักๆเราให้กิน น้องน้องที่ฟาร์มน้องนี่พื้นที่ที่น้องปลูกหญ้านี่น้องปลูกสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
แพงโกล่าอย่างเดียวเลยครับ
แพงโกล่าอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่า ผมชอบตรงที่เขาทำแห้งได้ครับ
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าหญ้าอื่นทำแห้งแล้วมันไม่ work ครับใช่
อ๋อครับครับครับ
ครับ นะครับ
อืมๆอันนี้ก็คืออีกความรู้อีกหนึ่งอีกอย่างหนึ่งครับผม
ครับ
สามารถเอาแพงโกล่านี่มาอัดเป็นก้อนเหมือนฟางเลยครับผม
ดีครับกินสัตว์กินดีมากครับเขาใช้ไปเลี้ยงม้าเลี้ยงอะไรหรือ
ครับ อืม ครับ
มีคนสนใจก็มาแบ่งเงี้ยครับ
ครับ
มันก็สามารถสร้างรายได้ให้ฟาร์มเราได้เหมือนกันครับใช่
อ๋อครับ
แล้วก็ขายก้อนละ100 120 บาทเนี่ยครับ
ครับครับ
ใช่ก็ทำให้ มันเป็นรายได้อย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีเครื่องจักรอุปกรณ์ทุ่นแรงให้ครบครับเพื่อที่จะให้
ครับ
เราใช้คนน้อยครับเพราะว่าคนงานมันหายากครับ
ครับ อื
ใช่ครับ
ม ก็คือว่าให้สะดวกสบายกับตัวเราเองให้
ใช่ครับเราสามารถทำคนเดียวได้หรือว่าทำกับลูกน้องสองคนได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ครับ ครับ
ครับ
ครับครับ อันนี้ก็คือ
เพราะว่า อย่างที่ผมคนงานน้อยนะครับเพราะว่ามีคนงานแค่คนเดียวครับในการเลี้ยงวัวทั้งหมดเนี่ยครับใช่ครับ
ครับอย่างทุกวันนี้น้อง ในฟาร์มทั้งหมดเนาะวัวกี่ตัวครับผม
วัวประมาณ50ตัวครับ
โอ้โฮวัวประมาณ50ตัวนี่ไม่ใช่น้อยนะครับนี่
ใช่ครับแต่มีคนงานแค่หนึ่งคนครับใช่
ครับแต่มีคนงานแค่1คนนะครับผม
แต่เราก็มีอุปกรณ์ทุ่นแรงอะไรให้เขาหมดครับใช่ครับเรา
ครับ ครับที่ฟาร์มน้องก็ถือว่า
ถ้าให้เขาไปแบกเครื่องตัดหญ้าก็ น่าจะลาออกวันละสองรอบครับ
<chuckles> ครับ
ใช่ครับ
เป็นการบริหารจัดการฟาร์มที่ดีนะครับผมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราไป50ตัวนะครับเราก็ตัดหญ้าประมาณวันละ700-800โลอะไรเงี้ยครับถ้าให้เขาไปตัดเครื่องตัดหญ้าก็
ครับ
ครึ่งวันก็ไม่เสร็จหรอกครับน่าจะหมดวันนะครับใช่ครับ
ใช่ครับเพราะว่าวัวจำนวนเยอะครับผม
แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์อย่างนี้ก็แค่ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วครับ
อืมครับ
เอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ครับผม
ใช่ครับ
เป็นการบริหารงานที่ดีนะครับผมในฟาร์มน้องครับผม
ครับ
FC หรือเกษตรกรท่านใด จะเข้ามาดูงานหรือจะเข้ามาเป็นแบบอย่างให้เป็นแรงบันดาลใจ ในฟาร์มตัวเองก็ได้นะครับผมครับเข้ามาดูงานได้ครับผม
ครับเข้ามาดูได้ครับอะไรอะไรดีก็เอาไปใช้ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปครับใช่ครับ
ครับครับผมน้องค่อนข้างจะแนะนำที่ดีครับผมแนะนำได้ดีมากครับผม
ครับ
ครับครับ ก็โทรปรึกษา สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับผมเส้นทางก่อนที่จะมาเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรน้องไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยว
ครับ
เราให้น้องแนะนำ วัวที่เหลือของน้องครับผม
ครับ